มหา
สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะละครของเราเนี่ยนะคะ เด็กๆเนี่ยก็จะได้มีโอกาสเรียนภาษาไทยกันด้วยพ่อจาลูอย่าเรียน
อย่างนี้เด็กเขาเด็กดอยเขาจะพูดภาษาไทยยังไงล่ะครับ
พูดได้ไม่ได้ไม่รู้แล้วครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเขามีสอนออกกำลังกายด้วย ซึ่งลีลาเด็ดๆเนี่ยอยู่ที่น้องพลับครับ ต้องไปดูกันว่าสุดยอดแค่ไหนครับ
เออดีอยากดูเดี๋ยวพระเล่นจะเลยนะ
มีพ่นบินมาแล้วครับ
เสร็จแล้วมีหิมะลง
หิมะลงเลย
หิมะลงเลย
ชาวดอยอดทนไว้
จุ้ม
เครื่องบินโฉบ
ไม่ไหวชาวดอยไม่ไหวแล้วโว้ยชาวดอยไม่ไหวชาวดอยไม่ไหวแล้ว
ไอ้มาแขวนครับ
ทำไมเธอไปฉกหัวเพื่อนอย่างนี้แล้วฮะ เธอต้องโดนทำโทษ
ผมว่าขอแก้ผมก่อน
เธอไม่เอาเถียงเลยครูเห็นว่าเธอรัดคอเขา
ใช่
ความผิดของเธอมันใหญ่
ยืนบนเก้าอี้ก็พอ
ยืนเลย แล้วก็ยกขาด้วย แล้วก็คาบไม้บรรทัดด้วย
จีจอยมาเลยจีจอยมาเลยอ่ะป่ะ
นี่
เอาของเขาคืนมาไม่ใช่อันนี้
คาบอันนี้ไปเธออย่าคิดเลยว่าฉันจะให้ของเล็กๆกับเธออย่างเธอมันต้องเจอของใหญ่ๆ
ผม
วันนี้ ครูจะสอนวิชาครอบครัวของฉันนะเดี๋ยวเธอลองเล่าครอบครัวของพวกเธอซิว่าครอบครัวเธอเป็นยังไงเริ่มต้นที่เธอก่อนอะเล่าไป
ครอบครัวของหนู เด็กๆหนูเกิดมาด้วยความยากลำบากผมกว่าจะพูดได้ที่ 3-4 ขวบเลยนะครับเพราะผมเกิดมาลำบากครับเพราะว่าตอนเกิดมาผมคาบช้อนเงินช้อนทองออกมาด้วยครับ กว่าช้อนเงินช้อนทองจะออกมาจากปากได้ก็ 3-4 ขวบนะครับ
โอเคอะจุกเล่าให้ครูฟังซิชีวิตของเธอเป็นยังไงครอบครัวเธออะ
คืออย่างนี้ ค่ำคืนหนึ่งแสงจันทร์สาดส่อง บัดดลนั้นเองมีทารกน้อย ได้คลอดออกมาจากครรภ์มารดา เป็นเวลาตี 5 กว่าๆช่วงระหว่างหมาหิวน้ำข้าว เป็นเด็กประหลาดเกิดมาคาบรองเท้าแตะมาข้าง
อ่ะทีนี้เป็นมะขิดละชีวิตครอบครัวเธอเป็นยังไงบ้าง
ได้กับ
สงสัยมันเล่าไม่ได้หรอกครับครูครับดูท่าทางมันเศร้าเหลือเกิน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ ครูว่าเธอเป็นโรคซึมเศร้าแบบนี้ครูคิดว่านะ เธอควรจะไปกินนมรู้ป่ะเพราะว่านมเนี่ยจะช่วยให้ลดอาการซึมเศร้าของเธอได้
จริงนะฉันเชื่อครูทุกครั้งที่ฉันกินนมเนี่ยฉันหายอาการซึมเศร้าทุกทีเลย
จริงเหรอครับคุณครู
จริง
อย่าไปกินนมไม่ถูกต้อง
กินอะไรดีอ่ะ
ที่ถูกต้องก็คือกินกาแฟ
กาแฟไง
กาแฟ
กาแฟ
หายการซึมเศร้าเหรอ
ใช่หายการซึมเศร้าได้เห็นไหมคนแรกคนง่วงทำไมต้องกินกาแฟ
ไม่จริงกิน
กาแฟ
กินนม
กาแฟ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 
ระหว่างกาแฟกับนมครับดื่มอะไรช่วยลดอาการซึมเศร้าได้ถ้าคุณรู้สึกมีอาการซึมเศร้าดื่มเครื่องดื่มชนิดนี้เข้าไปครับรับรองครับดีขึ้น แปลกดีครับ พลิกแผ่นป้ายครับ
เอาสิถ้าถูกแล้วก็
น้องหยวนคนเดียวที่ตอบนมนะครับที่เหลือตอบกาแฟหมดและคำตอบที่ถูกคือ นมครับ กาแฟมีคาเฟอีนครับทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงขึ้นแต่ไม่ได้หมายถึงลดอาการซึมเศร้าแต่ในนมเนี่ยมีวิตามินดีซึ่งวิตามินดีจะทำงานแบบเดียวกับยาต้านการซึมเศร้าเลยครับโดยการเพิ่มระดับของเซโรโทนินในสมองช่วยลดอาการซึมเศร้าได้หยวนได้เลือก2แผ่นป้ายนะครับที่เหลือคนละ1แผ่นป้ายหยวนกดครับ
ซื้อทุกครั้งย้ำโซเล็ก
อีกแล้ว
2ครับ
กะปิตราเรือใบครับ
8ครับ ผัดไทยครับ
0ครับ
เอ้ยอย่าเพิ่ง
ศูนย์นี่ก็หาสิครับ
โลแลนด์
อย่านะ
โอ้ยทำเป็นเล่น ทำเป็น น้องก๊อตครับ
ดีใจจังเลยอ่ะ
ใช่ยามองตราถ้วยทอง
6นะครับ สรุปคะแนนครับหยวนมี10คะแนนผัดไทย9คะแนนและก๊อต6คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นหยวนผ่านเข้าสู่รอบโบนัสไลฟ์เอฟครับ
ถ่านไฟฉายร็อกเก็ต BSC พลังเต็มร้อยแต่จ่ายน้อยกว่า
ผู้หญิงกับราศีเป็นของคู่กัน Blackmore Radiance Marine Q10 ใครๆก็ว่าราศีจับ
ยาจุดกันยุงตราห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้
ผลิตภัณฑ์คุณภาพคาสันถุงเท้าที่ทุกๆคนใส่กัน
รสส้มสะใจยกให้ดีโด
ประจำเดือนมาไม่ปกติยาว่านชักมดลูกจอมใจของห้างขายยาจอมทอง
ยาสีฟันผสมสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ High Herb High Protection
ผิวเนียนเปล่งปลั่งสะกดทุกสายตาซิตราใหม่ Smooth and Glow
ใครกินก็ติดใจผงปรุงรสฟ้าไทยจ่ายน้อยอร่อยมาก
ไลปอนเอฟและไลปอนชามะนาวสูตรไหนก็ไร้สาร มาถึงช่วงโบนัสไลปอนเอฟถ้าหมุนตัวเลขได้มากกว่าทั้ง3แท่นของเรารับไปเลย 10,000
ผมเลยนะครับเอา9ดีกว่าครับให้ก้าวหน้านะฮะกระจัดค่าบัตรได้หมดจดไลปอนเอฟเป็น
7
โอ้ยเลข1ครับครับล้างจานได้มากกว่า
ล้างจานได้มากกว่าเป็น
6ครับผมขอเลข5แล้วกันครับกลิ่นน้ำยาไม่ติดจานเฉียงๆกันไปเลย OX เป็น พร้อมแล้วหมุนครับ
ชนะยาก
ว้า ว้า ว้า9อีกตัวครับ9 3โอ้โห ครับผม แพ้นะครับก็รับอีก 5,000 บาท
มหา สนุก มหา สนุก
นักเรียนทุกคนวันนี้อ่านตามคุณครูนะจ๊ะเข้าใจไหมอ่านแล้วก็
เข้าใจครับ
คัดลงสมุดด้วยก็เอ๋ยกอไก่
กอไข่ในลาว
ขอไข่อยู่ในเล้า
ขอไข่ไม่ให้
ขอขวดของเรา
ขอขวดของพวกเรา
ใช่หรือเปล่า
ขอควายขอควาย
ควายของเราเลี้ยง4ตัวไล่อะ
คัดใส่ลงสมุดตัวบรรจงเต็มบรรทัดด้วยเดี๋ยวครูจะตรวจเข้าใจไหม
ตัวล่ะ
ครูครับคัดตัวบรรจงนี่เหมือนคัดจมูกไหมครับ
ฉันบอกให้คัดไง
เขียนไม่เป็นครับช่วยจับมือผมเขียนหน่อยครับจับตรงนี้ด้วยสองมือเลยครับ
อย่าหลายสิ่งอย่าเยอะอย่าเยอะฉันไม่ชอบฉันดีกับคนไม่ได้นานนะเธอเขียนได้เลย
ครับช่วยผมหน่อยครับ
ช่วยอะไรอีก
ช่วยสะกดคำว่ารักให้ผมดูหน่อยสิครับ
รักเขียนยังไง
ผมเขียนไม่เป็นไม่รู้ครับ
รักเขียนยังไง
โอ้ขอบพระคุณครับคุณครูขอบคุณครูจริงๆเลยที่สอนให้ผมรู้จักคำว่ารัก
ได้แกะ
อะไรเอ้า
อันนี้ไม่ได้ต้องเขียนกอไก่กอไก่เขียนตรงนี้
กอไก่นำพา
กอไก่นำพาไป
ไปเจอพะลอตามไก่
นี่ เธอต้องฟังครูนะเวลาครูพูดเอาวางก่อนได้ไหมเธอจะกินทำไมเธอจะกินทำไมนี่มันไม่ใช่เวลากินเข้าใจไหม
จะกินไว้ครึ่งแก้วแล้วอีกครึ่งเก็บไว้เป็นล้างหน้าก่อนนอน
นี่
นอนเลยนะ
ครูรู้เปล่ากินน้ำมะพร้าวมันมีประโยชน์นะ
มีประโยชน์
มันมีประโยชน์มันป้องกันหลอดเลือด อุดตันได้นะครู
โยเกิร์ตตั้งหากโยเกิร์ตเนี่ยกินเป็นประจำช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน
ไม่ใช่ครูอย่าไปเชื่อนี่
น้ำมะพร้าว
อันนี้น้ำมะพร้าวนี่
โยเกิร์ต
น้ำมะพร้าวครู
โยเกิร์ต
น้ำมะพร้าว
โยเกิร์ต
น้ำมะพร้าว
โยเกิร์ต
โอเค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  ครูไม่รู้จะเชื่อใครดี
เชื่อโน่นะจ๊ะ
เชื่อจ๋าดีกว่า
เชื่อผมเตอเชื่อพี่เถอะน้อง
เชื่อหน่อยนะ
ระหว่างโยเกิร์ตกับน้ำมะพร้าวครับกินอะไรช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันได้ โยเกิร์ตกับน้ำมะพร้าวครับ
ทำไมยากจังเลยอ่ะแต่ละอย่างเนี้ย
พลิกแผ่นป้ายครับ มีคุณหยวนบอกน้ำมะพร้าวนะครับส่วนคุณผัดไทยกับก๊อตบอกโยเกิร์ตนะครับและคำตอบที่ถูกคือ โยเกิร์ตครับ
โอ้
ในโยเกิร์ตนะครับจะมีแบคทีเรียนะครับที่ชื่อแลคโตบาซิลัสและโอลิโกฟรุกโตส ช่วยเพิ่มระดับไขมันดีในร่างกายนะครับซึ่งจะทำหน้าที่ขับคอเลสเตอรอลออกไปทางลำไส้เล็กหลอดเลือดหัวใจของเราก็จะสะอาดนะครับหยวน1แผ่นป้ายผัดไทยกับก๊อตคนละ2แผ่นป้ายครับผัดไทยกดครับ
KFC เครื่องใช้ไฟฟ้า SKG
ครับ
ยาธาตุน้ำขิงสิริบัญชา โนเกีย2310และ2610
หยวนครับ1แผ่นป้ายครับ
ราชาชูรส
7ครับสรุปคะแนนนะครับหยวนมี7คะแนนผัดไทย14คะแนนและก๊อต5คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นผัดไทยผ่านเข้าสู่รอบโบนัส High Class ครับ สนับสนุนโดยโนเกีย2310และโนเกีย2610เสียงใสใครก็หลง ยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว ครีมหมักผมโลแลนด์หมักเร็วนุ่มนานหนึ่งเดียวที่ใช้แทนครีมนวดผมได้ แฮปปี้โทรดอกจัน119 เสียงเพลงรอสาย เซฟโก้เอ็กซ์ตร้าแม่สีพิเศษสำหรับเขียนป้ายโฆษณาและงานสีทั่วไปสีเซฟโก้คุณภาพเชื่อถือได้มิติใหม่แห่งสีสันมีครบทุกผลิตภัณฑ์ในงานสี ชีวิตง่ายๆสไตล์ Yes เพื่อชีวิตที่ดีกว่านึกถึงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Yes
ขนมขาไก่อาโทริเทรนใหม่ของไวมันมีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ
ผงสมุนไพรนางพญาหน้าขาวผิวหน้าเรียบเนียนดูขาวกระจ่างใสมี3สูตร
สวยทนคุ้มค่าต้องเครื่องใช้ไฟฟ้า SKG
ซื้อทุกครั้งย้ำโซเล็กกุญแจคุณภาพมาตรฐานผู้นำด้านระบบ master key รายแรกมั่นใจด้วยระบบล็อกลูกปืน ยาฟลอร่ายาฟอกเลือดสตรีชนิดแคปซูลสำหรับสตรีประจำเดือนมาไม่ปกติเป็นยาแผนโบราณ สนับสนุนโดยน้ำยาปรับผ้านุ่มไฮคลาสนุ่มหอมถนอมใยผ้า มาถึงช่วงโบนัสไฮคลาสสีที่ออกมาตรงกับที่เลือกไว้รับไปเลย 10,000 บาทเลือกหนึ่งแผ่นป้ายจากไฮ คลาส
ไหน ไฮคลาส 5 ครับ
5 นะครับ
สีอะไรล่ะ
สีฟ้าครับขอให้โชคดีกดปุ่มครับ
ขอให้ได้สีฟ้านะจ๊ะ ฟ้าฟ้าฟ้า ฟ้า
จริงๆทำไมวันนี้ดวงดีกันมากนะครับเท่ากับว่าตรงก็รับโชคไปเลย 10,000 บาท
มหา สนุก มหา สนุก
นี่ตัวหนังสือ
คุณครูมาสวัสดีครับคุณครู
ครูมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับครู
โดนหลอกดิวดิวกิ้วกิ้วหน้าไม่อาย
หลอกเหรอ หลอกทำไมอ่ะ
โกหก
เฮ้ยลุยนี่หว่าลุยมันเลยไหม
โกหกไม่ดี
อย่าอย่างนี้ดิก็เล่นกันหนุกหนุก
ทีนี้เราจะไม่เชื่อมันนะ
เชื่อแล้ว
พวกนี้โกหกไม่ดี
ใช่ไม่ครบด้วยไม่ครบด้วย
ใช่โทษเลย
ครูนิสัยไม่ดีนะ
อ้าวนักเรียนต้อง สวัสดีครับคุณครู
มันจะหลอกเราอีกแล้ว
ครูปากมาก
หลอกเราว่าครูมา
ครูปากมากมากเป็นหน้าของครู
หน้าเหมือนหมีตัวเมีย
ครูครับอันนั้นไม่รู้สึก
แน่
อะไร
นี่แน่
อะไร อะไรอ่ะ
เธอเห็นไหมว่าฉันเป็นใคร
บ้าจริงด้วย
บอกแล้วไม่เชื่อ สมน้ำหน้า
เธอเขียนได้ยังไงเนี่ยเหรอว่าครูบ้านนอกใครเขียนเนี่ย
ไอ้สองตัวนี้ครับ
นี่ครับเนี่ย ครับนี่ครับครูครับเห็นมาเขียนคนเดียวนะ
นี่ครับ นี่ครับ
จะลงโทษเธอ
อ้าวจะมาลงก็บอกไงผมบอกเขาแล้วผมเตือนเขาแล้วเขาไม่ฟังผมกับครู
นี่ป่ะ เตือนที่ไหนแกไปเขียนฉันเตือนแกฉันเตือนแก
ครูเห็นเธอเขียนกับตาเลยนะสองคนนี้ไม่ได้เขียน
น่าครูตาดีครูตาดี
ครูเริ่มจะบ้าตามพวกเธอแล้วรู้ไหม
ครูฉลาดเลย
นี่นักเรียนวันนี้นะครูจะมีวิธีออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกันดีกว่านะนักเรียน
ดีเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ เราจะต้องมีคนนำเต้นหนึ่งคน
ได้เลยครับผมไม่ค่อยถนัดผมไม่ค่อยเห็นใครเขาเต้นอะไรกันที่ไหนหรอกครับ
เธอเคยดูพวกโคโยตี้เต้นไหม
ครูทำไมต้องให้ผมไปเต้นเป็นโคโยตี้
ครูอยากดู
ไม่ใช่คนอย่างนั้น
ก็ไม่รู้นะว่าจะเต้นได้ป่ะเดี๋ยวจะลองดู
นี่ตาเธอบ้างไป
ไม่เอาไม่เอามาแข่งไม่เต้มาแข่งไม่เต้
ไปเต้นนำเพื่อนๆบ้าง
ไม่ไหวหรอกมาแข่งเต้ไม่ได้มาแข่งท้องผูก
นี่เธอรู้ไหมว่าการที่เธอท้องผูกอยู่ตอนนี้เธอจะต้องเต้นเพื่อให้ร่างกายมันแข็งแรงขึ้นเข้าใจไหม
จะช่วยได้
จะช่วยไม่ให้ท้องเธอผูกเพราะฉะนั้นเธอต้องเต้นเลย
ไม่จริงรีบไปอาบน้ำเลยมาแขวน
ต้องรีบออกกำลังกาย
อาบน้ำบรรเทาอาการท้องผูกได้เชื่อฉันเถอะ
ออกกำลังกายบรรเทาอาการท้องผูกได้เธอต้องเชื่อ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
อาบน้ำ
ออกกำลังกาย
อาบน้ำอาบน้ำ
ออกกำลังกาย
มาแข่งจะเชื่อใครดีครับ
เชื่อโน่นะจ๊ะ
เชื่อจ๋าดีกว่า
เชื่อผมเตอ
เชื่อพี่นะน้อง
เชื่อหน่อย
ระหว่างการออกกำลังกายกับการอาบน้ำครับอะไรนะครับที่ช่วยบรรเทาอาการท้องผูกได้ครับ พลิกแผ่นป้ายครับ ออกกำลังกายทั้ง3ท่านนะครับและคำตอบที่ถูกคือ ออกกำลังกายครับ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับการออกกำลังกายจะทำให้ลำไส้เกิดบีบตัวช่วยให้เกิดความรู้สึกอยากขับถ่ายครับผมทำให้ได้เลือกคนละ2แผ่นป้ายนะครับก็กดก่อนครับ
ชีวิตง่ายๆสไตล์ Yes รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Yes 6ครับซียอมไมแอคเนอร์ครับ2ครับ
หยวนครับ
ซื้อทุกครั้งย้ำโซเล็ก1ไก่ KFC
ไทยครับ
อันตรายอันตราย
เป๊ปซี่โก้
อันตราย
ยาหม่องตราถ้วยทอง
อันตรายอันตราย
โอ้ย สรุปคะแนนนะครับหยวนมี 4 คะแนนผัดไทยมี 12 คะแนนและก๊อตมี 8 คะแนนผัดไทยผ่านเข้าสู่รอบโบนัสมาสเตอร์คีย์ครับ สรุปคะแนนนะครับหยวนมี 21 คะแนนผัดไทยมี 35 คะแนนและก๊อตมี 19 คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นพบกับก๊อตโจ ไม่นึกเลยว่าเอวเขาจะดีขนาดนี้ สรุปความว่าผ่าน
เหนื่อยแล้ว
เป๊ปซี่เต็มที่กับชีวิต
สีย้อมไม้รักษาเนื้อไม้แอคเนอร์ช่วยปกป้องเนื้อไม้จากแสง UV ทนแดดทนฝนป้องกันปลวกและเชื้อราแอคเนอร์มาตรฐานเยอรมนี
ยาระบายมะขามแขกตราลิลลี่แก้อาการท้องผูก
เหยื่อกำจัดมดเหยื่อกำจัดปลวกผงกำจัดแมลงสาบมีปัญหามดปลวกแมลงสาบใช้ซันเจีย ยาธาตุน้ำขิงสิริบัญชาช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร นมผงคาร์เนชั่นสูตรผสมใยอาหาร 2% จากผักและผลไม้ ราชาชูรสปรุงอร่อยอย่างราชา
กะปิตราเรือใบความอร่อยระดับเชลชวนชิมผลิตจากกุ้งเคยสดปราศจากสารกันบูดและกลิ่นสังเคราะห์กะปิอย่างดีต้องกะปิตราเรือใบ
ใหม่พับกุ้งทุกวันที่ KFC คิดจะดื่มน้ำดื่มคริสตัล
Dry Purse แห้งสบาย Dry Purse
ใครก็มีพลังเทอร์โบได้จักรยานเทอร์โบชีวิตติดเทอร์โบ มาถึงช่วงโบนัสมาสเตอร์คีย์นะครับถ้าไขกุญแจของเราออกรับไปเลย 10,000 บาทเลือกหนึ่งแผ่นป้ายครับ
ขอบพระคุณค่ะ มาสเตอร์คีย์มหาสนุกเบอร์ 7
ต้องเรียกลูกแกมาอีกหรือเปล่า
สยามที่เปลี่ยนเป็น
ก็ต้องแล้วเนอะให้มันกลับบ้านไปพูด
ไปเลย
ไม่ต้องยุ่งกับตรงนั้นมาตรงนี้เลยครับลูกมาเล
มาเร็วลูกมาเร็ว ลูกมาให้คุณจริงๆเลย
ย โอ้โห
ลูกเลี้ยงให้ดีนะต่อไปอาจจะเลี้ยงก็ได้
ใครออกนะครับก็รับไปเลย 10,000 บาท เอาละครับในวันนี้ต้องขอบคุณคุณผัดไทยมากๆนะครับ
ยินดีค่ะ
ที่มาร่วมสนุกกับเรานะครับเวลาเราหมดแล้วครับพรุ่งนี้กลับมาพบกับมาสเตอร์คีย์มหาสนุกกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ